อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้นี่ผมมาจัดคันตัวท็อปนะครับจากค่าย Electa นะครับนี่ตัวนี้เป็น All New นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Electa Inshore Star Plus นะครับเวอร์ชันแรกจะเป็น Inshore เฉยๆนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันปีล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแตกต่างยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับตัวเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็น Inshore Star Plus นะครับซึ่งดังมากนะครับทางสิงคโปร์นี่เขาเป็นคันตีชายฝั่งที่แบบติดหนึ่งในห้าเลยนะครับนะ แบรนด์ Electa นี่เป็นแบรนด์ของทาง Japan นะครับนี่ Japan Tackle นะครับก็ส่งขายทั่วโลกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเข้ามาลุยตลาดบ้านเรานะครับก็เรียกว่าใส่ออปชั่นกันมาแน่นๆนะครับนี่เรามาเริ่มจากท้ายเลยนะครับก็ด้ามก๊อกนะครับใส่แหวนแต่ง Electa มาให้นะครับเรียบหรูดูแพงนะครับเคลือบก๊อกเรียบร้อยนะครับอย่างสวยนะครับ receipt ก็จากค่าย Electa นะครับข้อสำคัญตัวนี้นะครับตัวที่มัน เป็นเวอร์ชั่นสองนะครับ Inshore Plus นะครับเพราะว่า blank อ่ะเขาเป็น Super X-Cross เลยนะครับแล้วก็เป็นสีด้านนี่เห็นไหมครับ blank จะเป็นสีด้านแล้วพอเอามือลูบเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็น X-Cross จริงๆนะครับ อ่าบางเจ้านะครับที่ขายแบบ X-Cross แปดร้อย X-Cross เก้าร้อย ต้องดูดีๆนะครับลองสังเกตลายเขานะครับถ้าลายมันเบอร์เบอร์นะครับลูบแล้วมันไม่มีความรู้สึกเนี่ย ชัวร์ครับสติกเกอร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวเนี้ย ผมลูบแล้วนะครับเนี่ยมันคือลาย X-Cross จริงๆนะครับมันคือ blank กราไฟต์จริงๆนะครับแล้วก็เป็นสีด้านนะครับซึ่งตอนนี้นี่กำลังเข้าเทรนเลยนะครับเทรนสีด้านกำลังมานะครับขนาดรถซุปเปอร์คาร์ยังต้องทำสีด้านเลยนะครับแล้วทำไมคันเบ็ดเราจะทำสีด้านไม่ได้ใช่ไหมครับนี่ดู blank ผมบอกได้เลยนะไม่เคยเจอ blank อะไรหนาขนาดนี้มาก่อนนะครับโคตรหนา blank นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น Super X-Cross ยาวๆจนถึงปลายเลยนะครับนะใส่ top อย่างดีมาให้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะ อ่ามาผมไล่ให้ดูนะครับเจ้า Inshore Star Plus ตัวนี้นะครับเข้ามาแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตนะครับ มีแต่คัน spin นะครับเพราะว่าส่วนมากคัน Inshore ก็จะเป็นคัน spin นะครับซะส่วนใหญ่ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง weight กันนะครับตัวนี้ราคาแบบสบายกระเป๋าครับไม่ต้องห่วงเลยครับ มาเริ่มกันที่แปดฟุตนะครับตัวนี้ก็สำหรับคนที่ชอบงานครอบคลุมงานบ่อนะครับแข่งสวายงานตกบ่อทั่วๆไปหรือว่าต้องการคันเดียวจบใส่ท้ายรถก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตีเหยื่อ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ weight สายอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปอนด์นะกำลังดีครับกำลังดีไม่แข็งไม่อ่อนนะครับตัวนี้นะครับ มา ตัวเก้าฟุตนี่ทุกคนเรียกร้องนะครับสายแข่งสวายนะครับสำหรับคนที่แข่งสวายไซส์ไซส์สี่แข่งไซส์ห้านะครับต้องการ control ปลานะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ weight ยี่สิบห้า สี่สิบห้าตีเหยื่อ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หรือใครที่จะเอาไปตกเหยื่อสดนะครับตีไส้ปลาทูตกปลาขาวตกปลาชะโดนะครับตีปลาดุกปลาไหลเนี่ยจัดตัวนี้ได้เลยครับรับรองงัดกระเด็นออกมาจากป่าเลยนะครับนะ เก้าฟุตนี่ มาแรงมากและดูการเก็บงานครับ เก็บมาดีมากนะครับ ดิ้นเดินนี่ไม่มีหลุดออกมาเลยนะครับ แล้ว blank เนี่ยเป็น blank ด้าน นี่ blank เป็น blank ด้านแล้วเป็น X-Cross จริงๆนะครับ ทั้งเส้นนะครับ เป็น Super X-Cross ทั้งเส้น เดี๋ยวราคามาว่ากันครับ ว่าสเปคประมาณนี้นี่ราคาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าสองพันห้าได้ไหมนะครับสองพันห้าหรือว่าสักสี่พันนะครับ สู้กับลูมิดนางเงือกพอไหวหรือเปล่านะครับนะ นี่ครับสิบฟุตครับ การเก็บงานมาอย่างเนียนนะผมบอกได้เลยนะครับ ว่าถือไปไหนนึกว่าคันแบบ สามสี่พัน นะครับ ด้ามก๊อกเคลือบเหมือนเดิมครับ เวทสาย ยี่สิบห้า สี่สิบห้า ครับ ตีเหยื่อ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ คันตัวนี้จะออกค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกาไฟ Super X-Cross นะครับสำหรับคนที่ชอบคันแข็งนะครับนะเอาไปตีกระชากได้นะครับ ตีเหยื่อบอมลูกใหญ่ๆนะครับ ไปตกเขื่อนนะครับสิบฟุตเนี่ยผมก็จะขายตกเขื่อนเป็นหลักนะครับ ก็ไปตีลำลูกใหญ่ๆนะครับ เฝ้ารถถังนะครับ หรือว่าไปลุมตีพวก ไส้ปลาทูอกไก่เงี้ยตีทีนึงสักสิบคันนะครับอ่าตกไอ้ขาวตกชะโดนะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ไกด์ใหญ่มาก หรือใครจะไปตีชายฝั่งมันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสายงานเขาโดยตรงนะครับ คือเมืองนอกเขาเอาไว้ตีชายฝั่งเลยครับสิบฟุตนะครับ inshore นะครับ อ่า นี่ให้ดูความสวยกันไปเรียบร้อยนะครับ คิดว่าราคาเป็นยังไงครับ สองพัน up หรือเปล่าอ่ามาผมเริ่มจากแปดฟุตเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ราคาพิเศษเหมือนเดิม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับแปดฟุตนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเก้าฟุตนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนะ โคตรโหดโคตรโหดนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะขายสัก สองพัน กว่าที่ไหนได้ บริษัทบอกว่าขอเปิดตัวก่อนนะครับ ประมาณนี้พอนะครับสิบฟุตครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห มันถูกยังกับคันตีเหยื่อปลอมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ผมได้มาแค่เวทละประมาณ เอ้ย ขนาดละประมาณ ยี่สิบสามสิบ คันประมาณนี้นะครับ สิบฟุตผมได้มาเยอะหน่อย เพราะว่าทาง ทางอันนี้นะครับ เอ่อ ทางบริษัทเนี่ยเขาเอามาเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงช่วงตกปลาไอ้นี่แล้วนะครับ อ่าปลาเขื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าคนนึงเนี่ยเขาใช้กันเยอะนะครับ คนนึงเขาก็ซื้อกันทีสี่ห้าคันนะครับ ฉะนั้นก็ผมจัดสิบฟุตมาให้เยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ามันก็คงไม่พอหรอกนะ ใครที่ตามหาอยู่ก็รีบจัดด่วนๆนะครับแปดฟุต หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เก้าฟุต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็สิบฟุตนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนะค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับ ถ้าซื้อเกินห้าคันขอคิดค่าส่งสองร้อยนะครับนะ รีบๆจัดด่วนๆนะครับ เลือก weight เลือกอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นอดแน่นอนนะครับ อดแน่นอนนะครับ โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ คุณจะไม่พลาดคันหน้าดินตัวเทพตัวนี้แน่นอนนะครับ กับ Inshore Star Plus All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อย่างสวยดูลายแบงค์นี่ ลายแบงค์นี่ยืนเทียบกับพวกคันลูมิดนี่ไม่ต้องถอยเลยนะครับ ยืนเทียบไปเลยนะครับ อัดสู้ได้เลยไม่ต้องห่วงนะ โอเค ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ ผมฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็สั่งเข้ามาได้เลย เลือกความยาวมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นคุณอดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ